พร้อม พร้อมนะครับ ไม่ต้องมีคำว่าจดนะเรานั่งดูนอนดูไปเห็นปะยากตรงไหนเรียนออนไลน์ นะ
ฟังอย่างเดียวเหรอคะ
ใช่ครับฟังอย่างเดียวถูกต้องครับเพราะวันนี้ไม่มีการบ้านอะไรนะมันเป็นวิชาเคมีในส่วนของการเขียนโครงงานจริงๆครูอยากให้ถึงการเขียนโครงงานนะครับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์จากคราวที่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดเราได้คุยไปแล้วนะครับวิธีการและขั้นตอนที่นักวิทยาศาสตร์นะครับใช้ดำเนินการหาความรู้จากทางธรรมชาตินะครับมีทั้งหมด3ประเภทเราได้รู้แล้วจำไว้นะครับเดี๋ยวพอข้อสอบออกเนี่ย เรากลับไปดูย้อนหลังนะแล้วเดี๋ยวครูจะสอบนะสอบเก็บคะแนนเนี่ยย้อนหลังนะครับแบ่งออกเป็น3ประเภทก็คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่เคยให้ไปหากันนะครับ
อาจารย์อัพลง YouTube ได้ปะคะอันนี้
ทักษะ อะไรนะ อะไรนะ ว่าอะไรนะ
อัพลง YouTube ด้วยไหมคะอันนี้
ได้ครับได้ครับ วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาศาสตร์มี3ประเภทที่เรารู้นะครับนะ ต่อมา วิธีการทางวิทยาศาสตร์มาดูนะครับวิธีการทางวิทยาศาสตร์เป็นขั้นตอนการทำงานนะครับอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบใช่ไหมครับนะมีอะไรบ้างมี5ขั้นตอนเราได้รู้แล้ว1เราต้องกำหนดปัญหาใช่ป่ะก่อนที่จะกำหนดปัญหาเนี่ยเราจะต้อง มีลักษณะทางนักวิทยาศาสตร์นะครับก็คืออะไรครับมีการสังเกตใช่ไหมเป็นคนช่างรู้ช่างคิดช่างสงสัยอยากรู้อยากเห็นใช่ไหมครับนะ เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ได้ไงวะนี่มันจะเกิดปัญหาแล้วนะเมื่อมันมีปัญหาขึ้นมาปั๊บนะเหมือนที่เราได้กำหนดหัวข้อเรื่องโครงงานเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาตั้งสมมติฐานเหมือนที่ครูให้เราทำเรียบร้อยแล้วนะนี่ครูจะพูดอย่างไวเพราะเราได้ทำแล้วนะครับตั้งสมมติฐานคาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โดยใช้พื้นฐานจากสิ่งที่เราสังเกตและปัญหาที่เราพบและ พื้นฐานความรู้ทางวิทยาศาสตร์เบื้องต้นมานิดหนึ่งด้วยนี่เขาเขียนว่าประสบการณ์เดิมเป็นพื้นฐานใช่ไหมครับนั้นสมมติฐานสามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่ออะไรเมื่อผลการทดลองนะเมื่อผลการทดลองเปลี่ยนไป นะครับ โอเคครับ step ที่3ก็คือวิธีการตรวจสอบสมมติฐานนะครับตรวจสอบสมมติฐานก็คือรวบรวมผลข้อมูลที่ได้จากการสังเกตได้จากการทดลองนะครับมาและ4มาวิเคราะห์เห็นไหม ถ้าวิเคราะห์แล้วปั๊บสิ่งที่เราได้ข้อมูลที่เราได้ผลที่เราได้มันไม่สอดคล้องกับสมมติฐานเราก็ต้อง กลับไปที่สมมติฐานแก้ใหม่ใช่ปะให้มันสวยงามและสุดท้ายก็สรุปผลการทดลองนะครับ โอเคครับต่อไปครับเขาบอกว่าคุณลักษณะที่จำเป็น ต้องมีของผู้ที่อาศัยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ในการแก้ปัญหา ประกอบด้วยอะไรครับทักษะขั้นพื้นฐานทักษะขั้นพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์และทักษะขั้นบูรณาการอย่าลืมว่าในเรื่องนี้ที่เขาคาดหวังก็คือเราเนี่ยเรียนจบไปแล้วเนี่ยขั้นสูงเนี่ยเราสามารถที่จะบูรณาการกับวิชาอื่นรู้ไหมว่าการทำโครงงานของเราเนี่ยมันบูรณาการกับวิชาใดบ้างและสามารถอธิบายออกมาได้ตามหลักการและทฤษฎีโอเคนะครับ ต่อไปนี่ ทักษะกระบวนการขั้นบูรณาการนะครับไอ้ขั้นพื้นฐานเรารู้ไปแล้วนะครับขั้นบูรณาการนั่นคือทักษะการตั้งสมมติฐานนี่นะเหมือนเดิมครับคำว่าสมมติฐานเหมือนที่ครูพูดคิดหาคำตอบไว้ล่วงหน้า ก่อนที่จะทำการทดลองโดยอาศัยการสังเกตปัญหาที่เกิดขึ้นความรู้พื้นฐานและประสบการณ์เดิมก็คือความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เรามีอยู่นะครับและขั้นตอนที่10ครับทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการนี่กำหนดนิยามครับเราสามารถที่จะกำหนดนิยามได้นะครับการกำหนดอะไรครับนิยามคือกำหนดความหมายกำหนดขอบเขตต่างๆนะครับที่มันต้องอยู่ในสมมติฐาน โอเคนะเฮ้ยนั่นหมายความว่าถ้าเมื่อเราทำการทดลองผลที่ได้มันไม่สอดคล้องกับสมมติฐานเราก็ต้องวกกลับไปเปลี่ยนสมมติฐานและก็กำหนดนิยามใหม่ถูกไหมครับทุกอย่างต้องทำใหม่เนาะดังนั้นขั้นสมมติฐานเนี่ย hypothesis เนี่ยเป็นขั้นที่มีความสำคัญเพราะเราต้องใช้ความรู้พื้นฐานเดิมและความรู้ทางวิทยาศาสตร์ด้วยจะได้ไม่ต้องแก้บ่อยๆ ทักษะการกำหนดตัวแปรนะครับเรารู้อยู่แล้วครับตัวแปรเนาะมีอะไรบ้างหนึ่งตัวแปรอะไรครับ ตัวแปรอิสระใช่ไหมหรือตัวแปรนะครับตัวแปรต้นใช่ไหมคือสิ่งที่ต้องการที่จะตรวจสอบสิ่งที่ต้องการที่จะค้นหามัน ตัวแปรตามคือผลที่ได้ใช่ไหมครับและตัวแปรควบคุมคือสิ่งที่ต้องทำให้เหมือนกันอันนี้เรารู้แล้วที่ครูสอนไปแล้ว นะครับ12ครับเราต้องมีทักษะการทดลองครับทักษะการทดลองคือทักษะในห้องปฏิบัติการใช่ไหมครับตั้งแต่ม.4 ที่ครูเคยสอนมาจำได้ไหมครับการใช้ห้องปฏิบัติการเคมีใช่ไหมเราต้องแต่งตัวอย่างไรเราต้องใช้เครื่องมือเครื่องแก้วอุปกรณ์นะสารเคมีที่เป็นของแข็งของเหลวแก๊สเนี่ยเราควรจะต้องจัดการมันอย่างไรใส่บิ๊กเกอร์ใส่วัสดุอุปกรณ์ภาชนะอะไรโอเคนะครับเมื่อเกิดความไม่ปลอดภัยเกิดอุบัติเหตุในห้องปฏิบัติการเคมีเราควรที่จะต้อง save ตัวเองเบื้องต้นอย่างไรอันนี้คือทักษะการทดลองทั้งหมดที่เรามีอยู่นะครับนะเวลาอ่านค่าปริมาตรของน้ำเราดูที่ใต้ท้องน้ำใช่ไหมอย่างเงี้ยเพื่อเบื้องต้น นี่ทักษะการตีความและสรุปผลอันนี้เราจะต้องใช้วิชาไหนมาบูรณาการครับถ้าครูถามอย่างนี้ใช้วิชาภาษาไทยใช่ป่ะเราเรียนเรื่องการตีความมาแล้วถูกป่ะเราเรียนเรื่องการสรุปผลเรื่องการเขียนรายงานการเขียนเรียงความจากวิชาภาษาไทยนะครับนะเดี๋ยว เดี๋ยวครูจะไปติดต่อนะครับติดต่อครูจรุงจิต นะครับให้มาเพราะม.6 วิชาไทยเราเรียนกับเขาเนาะให้มาเข้าร่วมทีมกับเรานะครับนะเราจะได้ 3-4 วิชาเนี้ย20 คะแนน1ชิ้นงานทีเดียวเลยแทนที่ว่า4สมมติ4วิชาที่มันบูรณาการด้วยกันเนี่ย4วิชา4ชิ้นงานเราก็เยอะกับสำหรับเราใช่ป่ะนะอันนี้เราใช้การบูรณาการ4วิชา1ชิ้นงานทีเดียวจบเลยนะครับนี่ นะ <coughs> โอเคจิตวิทยาศาสตร์คำว่าจิตวิทยาศาสตร์ก็คือตัวเราครับตัวเรามีทัศนคตินะมีวิธีการคิดมีสิ่งไหนที่มันเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นะความเป็นจิตวิทยาศาสตร์ที่เขาคาดหวังอยากให้เราต้องได้ก็คือเนี่ยเขาบอกเห็นไหมจิตวิทยาศาสตร์คือคุณลักษณะหรือลักษณะนิสัยของบุคคลที่เกิดขึ้นจากการศึกษาหาความรู้โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับประกอบด้วยลักษณะต่างๆดังนี้ นี่สิ่งที่เขาคาดหวังนะคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เมื่อเรียนจบม.6 ไปปั๊บนะเราต้องมีความเป็นจิตวิทยาศาสตร์คือมีความมีเป็นเหตุและผลนะครับมีความอยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็นไม่ใช่คำว่าเสือกนะครับอยากรู้อยากเห็นนะครับแยกย้ำนะครับแยกกันระหว่างความอยากรู้อยากเห็นกับความเสือกครับนะ อยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่มันมีปัญหาในสิ่งที่สงสัยนะครับ นะ มีความใจกว้าง มีความใจกว้างนะแลกเปลี่ยนคิดเห็น ความคิดเห็นกันนะครับเพราะว่าประสบการณ์พื้นฐานความรู้ทางวิทยาศาสตร์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะประสบการณ์ไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นที่ครูให้เราไปทำโครงงานนะครับให้คิดหัวข้อโครงงานให้คิดปัญหาเห็นไหมแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาไม่เหมือนกันใช่ไหมครับครูยังไม่รู้เลยว่าไอ้ใบนู้นไอ้ใบนี้ไอ้ตัวนั้นตัวนี้มันสามารถที่จะ ปราบศัตรูพืชหรือไล่แมลงไอ้นั้นไอ้นู้นไอ้นี้ได้เรารู้มากกว่าครูเพราะเรามีประสบการณ์เดิมทางด้านนั้นเราก็มาแลกเปลี่ยนกันเปิดใจใจกว้างนะครับมีความเพียรพยายามครับเห็นไหมทุกวิชานะครับนะยิ่งวิทยาศาสตร์นะมีความเพียรพยายามครับนะไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายนะด้วยความง่ายดายนะครับเราต้องฝึกฝนต้องขยันนะครับเพียรพยายามเพื่อจะได้มันมานะครับก็ตรงกับหลักธรรมทางพุทธศาสนาเลยนะครับมีความซื่อสัตย์มีใจเป็นกลางเห็นไหมครับใจเป็นกลางไม่โอนเอ็นไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกนะครับมีความซื่อสัตย์นะครับ นะมีความละเอียดรอบคอบเห็นไหมครับเพราะอะไรครับผลการทดลองแต่ละค่านะครับแม้กระทั่งความแตกต่างกันทางทศนิยมนะครับมันก็เกิดคำอธิบาย เกิดทฤษฎีใหม่ๆขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับนะนั้นทุกคนต้องมีความเป็นจิตวิทยาศาสตร์6ข้อนี้นะครับ โอเคนะ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนทำโครงงานนะครับนะครูวันนี้ครูจะขอถึงขั้นตอนการทำโครงงานนะครับ ขั้นตอนการทำโครงงานและขั้นตอนการเขียนโครงงานวิทยาศาสตร์นะครับ คำว่าโครงงานวิทยาศาสตร์ก็คือโครงงานฟิสิกส์เคมีชีวะครับนะครับแบ่งออกเป็น5ขั้นตอนนะครับแบ่งออกเป็น5ขั้นตอนนะหนึ่งคือคิดและเลือกชื่อเห็นไหมเหมือนที่ครูสอนเราเห็นไหมนะครูไม่ได้ดูในสไลด์นี้เลยแต่มันเป็นอะไรที่มันเป็นทฤษฎีและหลักการที่ทั่วโลกเขาทำนะหนึ่งก็คือเราต้องคิดก่อนและเลือกชื่อเรื่องหรือเลือกปัญหาครูให้เราเริ่มจากเลือกปัญหาที่จะศึกษาเพราะอะไรครับทำไมครูถึงไม่เลือกชื่อเรื่องชื่อเรื่องมันมาทีหลัง เชื่อไหมครับสมัยที่ครูทำงานวิจัยป.โท ชื่อเรื่อง ครูไปเปลี่ยนเอายันตอนที่ครูทำงานวิจัยจบหมดเลย อาจารย์ครูก็ให้เปลี่ยนอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันสวยงามให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราทำเห็นไหมนั้นชื่อเรื่องมันสามารถมาทีหลังได้ นะที่ครูบอกเฮ้ยตั้งไปก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนได้ แต่ปัญหาที่จะศึกษาเนี่ยครับ ปัญหาที่จะศึกษาเนี่ยครับคือสิ่งที่สำคัญครับ เราต้องเลือกปัญหานะครับสิ่งที่หลักการที่จะเลือกให้ถูกต้องก็คือเลือกปัญหาที่มันเกิดอยู่รอบตัวเราเกิดที่ชุมชนเราเกิดที่บ้านเราโอเคไหมไม่ใช่เราอยู่สุพรรณเสือกไปเลือกปัญหาที่เชียงใหม่อากาศหนาวสุพรรณบ้านมึงหนาวก็ไม่ได้ใช่ป่ะเราจะแก้ปัญหาแบบนั้นมันกว้างไปถามว่าทำได้ไหมได้ครับแต่วิธีการคิดโครงงานคิดนวัตกรรมเนี่ยนะคิดเทคโนโลยีมันต้องเกิดจากปัญหาที่เราเกิดขึ้นก่อนรอบตัวเราก่อนโอเคไหมครับนะตามนี้ถามว่าทำผิดไหมไม่ผิดครับ ไปคิดนอกจังหวัดได้ครับใช่ป่ะแต่ถ้าให้มันสอดคล้องอ่ะมันต้องสอดคล้องกับตัวเราต่อไปนะครับ การวางแผนในการทำโครงงานครับเห็นป่ะเราต้องมีการประชุมเห็นรูปนี้ไหมครับนะสมาชิกทุกคนในกลุ่มต้องมีความเป็นจิตวิทยาศาสตร์เหมือนเมื่อกี้เห็นยังจิตวิทยาศาสตร์มีความใจกว้างซื่อตรงรับฟังความคิดเห็นเพียรพยายามเห็นปะทุกอย่างครับสมาชิกทุกคนในกลุ่มนะและประสบการณ์เดิมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนี่ไงเราจึงจะต้องมาแลกเปลี่ยนความรู้คือครูถึงอยากจะให้เรามานั่งคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้กันวางแผนกันว่าจะต้องทำอะไรทำอะไรและแบ่งงานกันทำโอเคไหมครับและข้อที่3สำคัญครับเห็นไหมสมัครสมานสามัคคีลงมือทำโครงงานเห็นปะเมื่อได้ปัญหาที่เกิดขึ้นวางแผนแล้วว่าเราควรจะต้องทำยังไงเห็นปะเหมือนที่ครูแจกใบงานให้เราทำใช่ไหมครับเห็นปะ ตั้งเลือกสมมติฐานนี่ขอบเขตได้ศึกษานี่อะไรอะตัวแปรต้นตัวแปรตามเราก็ไปคุยกันใช่ไหมครับขั้นตอนการทดลองต้องทำอะไรบ้างลงมือทำ ลงมือทำอาจจะแบ่งงานกันทำหรืออาจจะทำทีละบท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 โดยช่วยกันทำทีละบทเห็นไหมครับเนาะโดยช่วยกันทำทีละบทนะ ต่อไปครับ ขั้นตอนที่ 4 การเขียนรายงานครับนะการเขียนรายงานเมื่อเราแบ่งกันทำโครงงานหรือช่วยกันทำโครงงานแล้ว เมื่อได้ข้อมูลแล้วก็เอามารวมกันก็เอามาเขียนรายงานกันใช่ไหมครับนะมันก็จะมีโครงงานวิทย์เนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่โครงงานวิทยาศาสตร์มีหลักๆอยู่5บทใช่ไหมครับ เนาะ โอเคการแสดงผลงานเห็นไหมครับ ในเคมีนี้ในเรื่องนี้เนี่ยเขาต้องการที่เมื่อเราเรียนจบแล้วนอกจากจะทำโครงงานเพราะมันไม่ใช่วิชาโครงงานวิทย์ด้วย นะไม่ใช่วิชาโครงงานวิทย์นะ มันเขาต้องการที่จะให้เรา ทำโครงงานทางเคมีและบูรณาการกับวิชาอื่นๆได้เล่มโครงงานได้นวัตกรรมออกมา จะนำเสนอผลงานเผยแพร่ผลงานทางวิชาการอย่างไร นะครูใช้เราทำเป็นโปสเตอร์ไม่ทำเป็นอะไรว่าเป็นแผงโครงงานนะอันนั้นมันเด็กไป นะครับถ้าเป็นโปสเตอร์ง่ายๆแล้วก็เผยแพร่วิชาการนี่นะนี่เห็นไหมครับ โอเคต่อไป มาทีละเรื่องครับการคิดและเลือกชื่อเรื่องหรือปัญหาที่ศึกษานี่ครับ การคิดเรื่องที่จะทำโครงงาน เราต้องสังเกตจากปัญหาสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ตัวหรือในชุมชนเหมือนที่ครูพูดเห็นยังนะแล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขปรับปรุงอย่างไรเห็นยังเห็นยังนะถ้าจำไม่ผิดกลุ่มจี้กลุ่มหนูนาใช่ป่ะ กำลังเผาอะไรเผาหญ้าเผาอะไรเลยควันเนี่ยมันติดผมติดเสื้อผ้าเห็นป่ะนี่คือปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เรามีอยู่ที่โรงเรียนเราเรารู้สึกว่าโอ้โหมันไม่ไหวเว้ยเราจะแก้ปัญหายังไง12เห็นไหมครับหาทางปรับปรุงใช่ไหมครับนี่นะ อันนี้ก็ว่าไปเห็นป่ะ เมื่ออยากจะแก้ปัญหาเราต้องมีความรู้พื้นฐานก่อนก็ไปดูซิว่าไอ้พืชไอ้นั่นไอ้นี่เปเปอร์มินต์ใช่ไหมถ้าจะครูจำไม่ผิดนะ ทางทฤษฎีมันมีประโยชน์มีสมบัติมีอะไรอย่างไรเอามาแก้ไขในโครงงานมาช่วยในโครงงานเราได้ไหมนะครับนี่คือที่มานะเห็นไหมการศึกษาจากโครงงานที่ผู้อื่นทำไว้ เห็นไหมครูจึงให้เราไปหาโครงงานอ้างอิงนะครับไปหา literature review ก่อนไปหาโครงงานไปหางานวิจัยอ้างอิงที่มีคนเคยทำลักษณะคล้ายๆที่เราอยากจะทำนะสัก3โครงงานที่จริงมันมากกว่า3โครงงานมากกว่า3วิจัยได้หมดยิ่งเยอะยิ่งดีนะเอาของคนนั้นมาเอาของคนนี้มาเอาของนั้นมาเอามารวมเป็นตัวเราครับมันก็จะเป็นสิ่งใหม่หลักการทำโครงงานหลักการทำวิจัยมีไว้ง่ายแค่นี้ เห็นไหมครับ นะบางคนอาจจะเอา A เพื่อแก้ไขเพื่อเอาสมมติเอาสาร A มาแก้ไข C อย่างนี้บางคนเอาสาร B มาแก้ไข C บางคนเอาสาร Z มาแก้ไข C แต่เรา ไม่ทำอย่างนั้นเราให้มากกว่านั้นเราก็เอา A บวก B มาแก้ไข C ง่ายไหมเห็นปะก็เป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นเพราะไม่มีคนทำไม่มีคนเอา A บวก B มาแก้ไข C มีแต่คนเอา A มาแก้ไข C เอา B มาแก้ไข C เห็นไหมนี่หลักการทำวิจัยทำอยู่แบบนี้นะครับต่อไปครับการเลือกเรื่องที่จะทำโครงงาน พิจารณาจากความรู้และทักษะพื้นฐานของผู้ทำโครงงานนะเห็นปะความรู้และทักษะพื้นฐานนะครับนะเช่น กำจัดศัตรูพืชเห็นปะเรามีความรู้พื้นฐานใช่ปะแต่ละคนไม่เหมือนกันมาแลกเปลี่ยนมาแชร์ไอเดียกันนะครับนะแหล่งความรู้ที่จะศึกษาที่ไหนวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้การทำโครงงานเห็นไหมเหมือนที่ครูให้เราเขียนให้เราทำมาแล้วว่าเราต้องใช้อะไรนะครับนี่ความปลอดภัยที่จะทำนะครับนะไม่ใช่ถ้าต้องการทดลองโอ้โหต้องไปทดลองในควันไฟอย่างนี้โอ้โหไม่ใช่ก็ตายห่าพอดีนะครับ ขณะเผานี่เอาหน้าไปจี้ควันไฟยังไม่ได้นะระยะเวลาที่เราทำการทดลองนะครับนะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวครูจะส่ง แบบนะส่งใบงานที่3ใบให้เราทำต่อนะครับเพราะมันหยุดมันเดินหน้าต้องเดินหน้าตลอดครับมันหยุดไม่ได้นะครับเวลา งบประมาณที่ใช้ทำโครงงานนะครับ นี่ ต่อไปครับการวางแผนในการทำโครงงานครับนี่สิ่งที่ต้องคำนึงในการวางแผนและออกแบบการทดลองในการทำโครงงานมีดังนี้ ปัญหาของหัวข้อที่จะทำโครงงาน นะปัญหาของหัวข้อที่ทำโครงงานนะเราต้องการทำอะไรจุดมุ่งหมายของโครงงานเห็นยังจุดมุ่งหมายวัตถุประสงค์เห็นยังว่าเราต้องการทำเพื่อให้ได้อะไรแล้วเราก็ตั้งสมมติฐานนะแล้วเราก็ดำเนินวิธีการทดลองนะเราจะต้องทำอะไรทำอะไรบ้าง ก่อนที่จะดำเนินวิธีการทดลองเนี่ยเราต้องอะไรครับเลือกวัสดุและอุปกรณ์ก่อนเหมือนที่ครูให้ทำใช่ไหมครับนี่ไงวัสดุอุปกรณ์เห็นป่ะแล้วก็อะไรครับสิ่งที่ต้องสังเกตและวิธีวัด วิธีการทดลองเห็นป่ะวิธีการทดลองเราไอ้พวกเนี้ยครูอยากจะบอกเราว่า นี่ครูอยากจะบอกเราว่า ครูอยากจะบอกว่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้ปัญหาของหัวข้อโครงงาน จุดมุ่งหมายของโครงงาน สมมติฐานวิธีการดำเนินการวัสดุอุปกรณ์นะวิธีการทดลองการนำเสนอ ระยะเวลาที่ต้องใช้ แบ็กกลับไป เฉพาะ ระยะเวลาที่ต้องใช้ที่ครูไม่ได้วงไว้นะตัวที่วงทั้งหมดเนี่ยเราคิดเองทั้งหมดไหมเราคิดเองเป็นสิ่งใหม่ของโลกทั้งหมด ไม่ใช่ครับเราได้จากไหนได้จากการที่เราไปหางานวิจัยอ้างอิง หรือโครงงานอ้างอิง ใช่ป่ะไปหามานี่ไปหามาเอาแนวเดียวกับเราแล้วมาดัดแปลงปรับปรุงไม่ใช่ลอกมาใช่ป่ะจุดมุ่งหมายของโครงงาน วิธีการเขียนให้ว่องไวตรงไหนเราก็ไปดูของเขามาว่าเขาเขียนยังไงและเราก็มาดัดแปลงคล้ายๆเขาใช่ป่ะตั้งสมมติฐานก็ไปดูมาว่างานวิจัยอ้างอิงของใครที่เขียนสมมติฐานได้สวยสดงดงามและคล้ายๆกับของเราแล้วเราก็ไปดัดแปลงแค่นั้นเอง วิธีการดำเนินการทดลองยิ่งง่ายใหญ่เลย ไปเรียนแบบวิธีการดำเนินการทดลองของเขามาเลือกมาว่าของใครที่มันตรงกับของเราแล้วก็ทำการทดลองคล้ายๆเราก็ไป copy มานะไปดัดแปลงมาวัสดุที่ใช้การทดลอง มันต้องสัมพันธ์กับ สิ่งที่เรามีอยู่ในห้องแลบด้วยโอเคนะครับณตอนนี้โรงเรียนเรามีตู้อบนะควบคุมอุณหภูมิควบคุมความดันมันสามารถทำได้หมดแล้วเครื่องกงเครื่องแก้วมีเยอะหมดแล้วนะครับสารเคมีอันไหนที่มีหรือไม่มีนะถ้ามีก็ใช้ได้ถ้าไม่มีก็บอกครูนะครับ สิ่งที่ต้องศึกษาวิธีการทดลองนี่วิธีการทดลองมันต่างกับวิธีการดำเนินการนะดำเนินการนั่นคืออาทิตย์แรกเราจะต้องทำไงเราต้องศึกษาหาข้อมูลอาทิตย์ที่2ต้องทำไงที่3ต้องทำไงแต่วิธีการวัดผลวิธีการทดลองก็คือ ทดลองเพื่อให้ได้สารใหม่เนี่ย อันเนี้ย หาจากไหนดูจากไหนก็ไปดูจากงานวิจัยอ้างอิงที่เราหามาครับมาดัดแปลงเป็นของเราเองโอเคไหมครับการนำเสนอข้อมูลครับ วิธีการนำเสนอข้อมูลมีหลายแบบใช่ไหมครับนะหนึ่งอาจจะนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของแผนภูมิแท่งใช่ป่ะแผนภูมิวงกลม กราฟใช่ป่ะ ได้หมดทุกอย่างโอเคนะครับนะเรานำเสนอข้อมูลจากหลักการทางสถิติไงเรานำเสนอข้อมูลเพื่อให้ผู้ที่ฟังเนี่ยได้เห็นภาพโดยที่มันไม่ใช่มีแต่ตัวหนังสือเต็มหน้าจออันนี้ไม่ใช่นะให้เห็นได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็สามารถเอาวิเคราะห์ข้อมูลได้ง่ายขึ้นถ้าเราเปลี่ยนในรูปแบบของกราฟรูปแบบของแผนภูมิมันจะวิเคราะห์ข้อมูลได้ง่ายขึ้นและรวดเร็วนะระยะเวลาที่ต้องใช้เราต้องกำหนดวางแผนนะครับว่าแต่ละขั้น ขั้นดำเนินการทดลองนี่ มีอะไรบ้างใช้เวลากี่อาทิตย์ นะขั้นการทดลองใช้เวลากี่อาทิตย์นี่ขั้นสรุปผลขั้นนำเสนอกี่อาทิตย์ นี่คือที่มาที่ไปทั้งหมดนะครับ เนาะ เนาะ โอเค ต่อไป การลงมือทำโครงงานครับ การลงมือทำโครงงานขั้นตอนต่อไปนี้คือเมื่อกี้วางแผนอันนี้เราลงมือแล้วเราจะลงมือทำแล้วหนึ่งเตรียมการ นะสองลงมือปฏิบัติก็ไม่ยากอะไรสาม เมื่อปฏิบัติเสร็จเมื่อทำการทดลองเสร็จปุ๊บเราก็นำผลมาวิเคราะห์ข้อมูลและสรุปผลถูกไหมครับเมื่อสรุปผลออกมาปั๊บนำมาอภิปรายและข้อเสนอแนะโอเคไหมอภิปรายนะครับอภิปรายข้อดีข้อเสียก็ว่ากันไปนะ เรียบร้อยการเขียนรายงานจะมี3ส่วนนะครับ1ส่วนนำนี่ส่วนนำประกอบด้วยนี่เลย เห็นปะทั้งหมดนี้นะครับโครงงานนะส่วนนำประกอบด้วยหน้าปกอันนี้รู้อยู่แล้วบทคัดย่อต้องมีบทคัดย่อด้วยนะครับบทคัดย่อจะต้องมีบทคัดย่อเป็นไทยและอังกฤษ นะมาตรฐานสากลเลยนะครับนะเขาให้มีบทคัดย่อเป็นไทยและอังกฤษนะครับ นะ บทคัดย่อคืออะไรคือเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบที่เราทำเหมือนเนื้อเรื่องย่ออ่ะโอเคไหมเขาเรียกบทคัดย่อกิจกรรมประกาศครับคืออะไรครับ กิจกรรมประกาศคือ การเขียนที่ขอขอบคุณนะครับขอบคุณใครบ้างขอบคุณพ่อขอบคุณแม่เขาว่าไปนะสารบัญก็จะมีสารบัญตารางสารบัญรูปภาพนะ โอเคเนื้อหาส่วนเนื้อหาครับมี5ส่วนเนี่ยครับ1บทนำครับนะบทนำเอกสารที่เกี่ยวข้องก็คือ reference นะงานวิจัยเอกสารอ้างอิงนะครับนะงานวิจัยอ้างอิงที่เกี่ยวข้องที่ผมว่าอย่างน้อย3 reference นะมากมากๆก็ดีนะครับมันจะได้ทำให้โครงงานของเราแลดูดีแลดูภูมิฐานแลดูแบบ มีความแบบ เขาเรียกว่า จะพูดว่าอะไร มี คนอื่นอ่านแล้วมีความน่าเชื่อถือนะครับวิธีการดำเนินการโครงงานนะครับผลการดำเนินการสรุปผลอภิปรายและข้อเสนอแนะมีทั้งหมด5บท โอเคนะครับมีทั้งหมด5บท นะและส่วนท้ายครับมี3ส่วนคือบรรณานุกรมบรรณานุกรมมันก็คือreference นะครับภาษาอังกฤษ reference ก็คืออะไรอะเอกสารอ้างอิงเห็นนะครับภาคผนวก ก็ได้แก่พวกรูปพวกภาพพวกสูตรพวกผลที่ได้ที่เราจะคำนวณดิบๆข้อมูลดิบๆนะครับและประวัติผู้จัดทำนะครับนะใส่เป็นกลุ่มไปนะครับรูปร่างใส่รูปภาพใส่ประวัติใส่การศึกษาใส่ไปให้สวยงามนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เอาไปเป็น เราจะได้มาโครงงานหนึ่งเล่มใช่ไหมใช่ เราจะได้ผลงานของเราและเอาเก็บไปเป็นพอร์ตได้นะครับ นะและอีกอย่างหนึ่งเราไม่รู้วันข้างหน้าเราต้องเรียนอีกทีไหม บางคนจะไปเรียนมหาลัยก็ได้เตรียมตัวไปเลยเอาตรงนี้ครับไปดูครับเป็นงานอ้างอิงได้ครับว่าเราต้องมีอะไรบ้างทำอะไรบ้างเพราะที่ครูสอนมาทั้งหมดนี้คือมันเป็นงานวิจัยเลย ไม่ใช่โครงงานแบบกระจอกกากๆนะครับนะการแสดงผลงานครับนะต้องมีความชัดเจนครับเข้าใจง่ายครับมีความถูกต้องนะชัดเจนเข้าใจง่ายเพราะอะไรครับ การโชว์ผลงานเนี่ยไม่ใช่โชว์ตัวหนังสือใช่ป่ะทำไมเขาถึงนิยมโชว์ผลงานในรูปแบบของ1รูปภาพ2รูปแบบของตาราง3รูปแบบของกราฟเพื่อให้คนดูเนี่ยเข้าใจได้ง่ายโอเคป่ะเขาจะดูเลยอ๋อไอ้นี่มันดีกว่าไอ้นั้นไอ้นี่มันดีกว่าอันนี้มันต้องทำงั้นอย่างนี้โอเคนะครับนะ ส่วนที่ต้องมีในการแสดงผลงานก็คือ1ต้องชื่อโครงงานแน่นอนชื่อผู้ทำโครงงานก็แน่นอนชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาก็แน่นอนนะครับและความเป็นมาเป็นไปที่สำคัญในโครงงานนะครับนะวิธีการดำเนินการนะแล้วก็อะไรครับผลแสดงผลที่ได้นะครับนะ นี่ทั้งหมดนี้ครูจะบอกว่าการแสดงผลงานนี้จะต้องมีองค์ประกอบ1 2 3 4 5 6 7 7ส่วนนี้ เดี๋ยวที่ครูบอกเราจะต้องทำเป็นแผ่นโปสเตอร์ นี่เป็นมาตรฐานสากลนะครับเป็นแบบโปสเตอร์เราไม่ได้ทำเป็นแผนผังแบบอะไรว่าไอ้แผ่นป้ายโครงงานแล้วไม่เอาแล้วนะครับ จะต้องมีแบบนี้อยู่ในนั้นนะครับเดี๋ยวครูจะพาเราให้เห็นว่าเขาทำกันยังไงนะไม่ต้องห่วงแบบนี้ง่าย ไอ้ที่มันเป็นงานหนักของเราก็คือขั้นตอนที่เราทำโครงงานนั่นแหละนะต่อไปครับสรุปบทเรียนโครงงานทางวิทยาศาสตร์นี่ เราจะจบแล้วนะครับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ครับย้ำอีกรอบแบ่งออกเป็น3ประเภทคือ1วิธีการทางวิทยาศาสตร์2ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก็มีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์พื้นฐานและทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แบบบูรณาการ3จิตวิทยาศาสตร์ถูกไหมครับนี่วิทยาการทางวิทยาศาสตร์ ก็ย้ำอีกรอบหนึ่งอันนี้คือรีรันนะครับกำหนดปัญหาตั้งสมมติฐานใช่ไหมครับ3ตรวจสอบสมมติฐาน4วิเคราะห์ข้อมูล5สรุปผลนะและทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มี13ทักษะดังนี้ โอเคนะครับนะมี13ทักษะดังนี้ โอเคนะครับ นะทักษะที่1ถึง8เป็นทักษะขั้นพื้นฐานที่ตั้งแต่ประถมจนถึงมมัธยมเนี่ยเราต้องได้จนถึงมหาลัยก็ต้องมีนะในเมื่อถ้าเป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และทักษะขั้นบูรณาการ นี่เป็นทักษะใหม่ที่เกิดขึ้น9ถึง14 13นะครับมีหมด5ทักษะนะครับ นะจิตวิทยาศาสตร์ครูได้บอกแล้วนะครับจิตวิทยาศาสตร์ก็คือคุณลักษณะหรือลักษณะนิสัยของคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ควรจะต้องมีนะครับมีความสนใจใฝ่รู้นะครับ ย้ำนะครับมันไม่ใช่เสือกนะครับอยากรู้อยากเห็นมีความมุ่งมั่นอดทนเพียรพยายามรอบคอบความรับผิดชอบซื่อสัตย์ประหยัดมีความใจกว้างรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นและหัดแสดงความเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับนี่คือสิ่งที่สุดยอดของจิตวิทยาศาสตร์นะครับและที่สำคัญครับสุดยอดสุดๆซึ่งยุคนี้เขาต้องการอยากจะให้เด็กไทยเราเป็นแบบนี้ก็คือ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ collaboration นะครับทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นะครับโดยที่ต้องมีการเปิดใจครับรับฟังความคิดเห็นนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับแลกเปลี่ยนมวลประสบการณ์กันอย่างมีเหตุและผล นะครับและเราจะได้นวัตกรรมเกิดขึ้นมาโอเคนะครับ โอเคสรุปต่อไปขั้นตอนการทำโครงงานวิทยาศาสตร์หนึ่งก็คือเห็นไหมครับ เลือกปัญหาที่ศึกษาวางแผนในการทำโครงงานแล้วก็ลงมือทำโครงงานแล้วก็อะไรครับเขียนโครงงานเขียนรายงานโครงงานใช่ไหมครับนะครูได้บอกไว้เรียบร้อยแล้ว นะแสดงผลงาน ท่อนจบนี้แสดงผลงานทุกอย่างจบ นะม.6 จบทันทีโอเคนะครับ โอเค โอเคนะครับ ให้ทุกคนเดี๋ยวครูจะอัพลง YouTube นะครับแล้วก็ให้ทุกคนไปศึกษาดูนะครับไม่ต้องจดลงในสมุดเนาะเพราะมันไม่มีอะไรจดแล้วถ้าจดก็ตายห่าพอดีจดกันบานเลยนะครับ นะ ตั้งแต่ต้นคลิปแรกที่ลง YouTube กับคลิปนี้ที่จะลง YouTube นะครับ ให้ไปศึกษาให้ไปอ่านหรือโน้ตย่อสรุปมานะครับ เพราะเดี๋ยวครูจะสอบเก็บคะแนน ครูจะสอบเก็บคะแนน10คะแนน10คะแนน10คะแนน นะครับ ใน Socrative เหมือนที่เราเคยสอบกันไปนะครับอาทิตย์หน้าถ้าโรงเรียนยังไม่เปิดสอบยังไงเปิดไม่เปิดครูก็จะสอบใน Socrative โอเคไหมครับครูจะสอบออนไลน์อยู่ดีเปิดไม่เปิดครูจะสอบออนไลน์อยู่ดี10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็มและ10คะแนนเต็มมีทั้งหมด30ข้อ
คะ
เห็นนะครับมีทั้งหมด30ข้อเป็น choice โอเคนะครับ ให้เตรียมตัวดูโอเค ยอดเยี่ยมครับขอบคุณครับสำหรับคนที่ รู้วินัยนะครับรู้วินัยรู้หน้าที่นะครับในการเข้าเรียนนะครับขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ อยากจะฝากไปบอกคนที่ไม่เข้าเรียนนะครับให้มันเข้าเรียนเถอะนะครับ มันไม่ใช่ผลประโยชน์ตัวครูนะครับครูไม่เกี่ยวอะไรนะครับถ้าคุณไม่เข้าเรียนครูก็แค่เช็คขาดเมื่อเวลาเรียนไม่พอคุณแค่มสแต่ครูหวังดีต่อคนที่ไม่เข้าเรียนนะครับมันเป็นผลประโยชน์ต่อตัวเรานะครับหนึ่งที่ครูบอกครับโพสในเฟซนะครับ หนึ่งไม่เข้าเรียนมสเวลาเรียนไม่พอไม่มีสิทธิ์สอบ สองถ้าแก้มสได้ ยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่ดีเพราะคุณไม่ได้เข้าเรียนถูกไหมไม่ได้ฟังสดๆจากครูเนี่ย หรือว่าจะขยันไปดู YouTube หลายรอบก็ดีนะพอเราสอบเมื่อไม่เข้าใจสอบก็ตกก็ติดศูนย์มันก็จะเป็นผลพวงครับวัฏจักรแห่งกรรมนะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับ ที่เข้าเรียนบ๊ายบายครับเดี๋ยวครู ลง YouTube เสร็จแล้วครูบอกทุกคนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ ขอให้หลุดรอดปลอดภัยจากโควิดนะครับขอให้หลุดรอดปลอดภัยจากโควิดนะครับโควิดมาทุ่งคอกนี่แหละครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
อาจารย์ขอขนมเปี๊ยะด้วย
ทราบค่ะทราบ
ฮะ
ปีใหม่
ใช่ใช่อาจารย์รอ
เอาไม้แบบไหน
ขนมเปี๊ยะ
คุกกี้ รอคุกกี้
เอาไม้แบบ ปีใหม่ถ้าได้ เปิดเรียนทุกคนนะครับเดี๋ยวจะเอาน้ำตาลสดไปฝากคนละขวดนะครับถ้าได้เปิดเรียนทุกคน
โอ้ยโปรโมทโปรโมทโปรโมท
โอเคนะครับขอให้หลุดรอดปลอดภัยจากโควิดทุกข้อ
อยากได้ขนมเปี๊ยะมากกว่า
ขนมเปี๊ยะไม้เหรอหมายถึงเอาไม้เหรออยากโดนฟาดเหรอ
ไม่ใช่
โอเคนะครับบ๊ายบายไปละ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ